สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับ อ้นกับช่องสายวิ่งฟิชชิ่งนะครับ ทีมงานคนบ้าเบ็ดนะครับ วันนี้ผมจะพามาลง ล่าปลาช่อนนะครับ กับหมายคลองนะครับคลองบ้านยางเกาะ
บ้านบุตวงครับ
คลองบ้านบุตะวงนะครับ เป็นคลองยาวนะครับนี่ครับ ไม้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายไม้ดูที่หลังนะครับพอดีวันนี้มือกล้องไม่ได้มานะครับ ก็เลยให้น้านะครับแกมาดูข้าวนะครับ ถ่ายให้นะครับ ก็อาจจะมีสั่นๆนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามผลงานกันเลยครับ
ของเก่าเมื่อนั้นเอาของบักยุทธไป โอ้ของอยู่ไว้ไปเมื่อนั้นได้สิบห้าบาทสามสิบ ของยุทธได้สิบห้าบาท
อืม
ห้าสิบ ไปเที่ยวหลัง สิบห้าบาท
ซึ่งก็บอกว่า
ก็เอา
ก็สูบเยอะนะครับ
ทำไมเขาเล่าเดียวนะว่าสะดวก มันว่าจังสี่เด่นว่าลังเกียกอายุทั้งใต้เขามันหันใจบ่อิ่มหรือว่า โอ้กูละงึดหลาย มันยังบ่เก็ตว่าซั่นเด้ผมก็บอกเขา เป็นแอร์ยังวะ มี
ไล่ย้ำครับ
ของนี่ละสิบเอ็ดบาท
ไล่ย้ำนะครับท่านผู้ชม
ของเกิดไปก็ว่าได้สิบเอ็ดบาท เออ งานสื่อถือเนาะ เกี่ยวบ่ได้ ไปเอาเพียงเนี่ย
จ่ายมาแล้วคอยคนอนุมัติจ่ายมาให้เรียบร้อยแล้ว
ถามว่าไห้เนี่ย
ไล่ก็ จ่ายมาสองพัน จ่ายมาแล้ว ขายอบตบัตรให้หน่อยได้ เดี๋ยวนี้เธอ ขอแค่กันรถเนี่ยครับ
ตีร่อนออกมาจากคำ
ไหนอะ จะใช้ล่ะ เออ ก็จะขึ้นอีกก็จะขึ้นอีกตังนึงอีก
เอาละครับ เอาละครับอยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับหนักด้วยครับตัวนี้ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ ดูครับท่านผู้ชมครับ ใสสวยครับตัวนี้ครับ หาที่เอาขึ้นกันครับ ใสสวยๆครับเกือบโลครับ
เวียดอยู่นั่นน่ะจ้อยกับบ่เวียงนี่น่ะนะ ยังไว้อยู่นั่น
หอดโล
จักบาทเพิ่นว่า
จักขาด
แจ็คบาท
ขายจักบาทเพิ่นว่า
เห็นบ่
จักบาทเพิ่นถาม
อยู่ประมาณเจ็ดขีดแปดขีด
เจ็ดขีดแปดขีดครับ
เออ เฮ็ดจะได้จะหูรุดปะที
ลุ้นอย่างอยู่ครับมันติดเขา
อืม กูเห็นไอ้เบ็ดเงี้ยแบบนี้แล้วกูเสียบไว้กันลักมองกูพูน เขาก็มีขาด
ฮอดโลบ่ครับ
เกือบครับ เกือบโลครับ นี่นะครับไซส์ ประมาณเจ็ดแปดขีดครับ กัดเจียนทูครับ หมายประมาณนี้ครับ
หวยเพราะว่าเลยไปกระจาดใส่ตั้งเขาราบ้านอยู่แล้ว
อยู่ครับ ไซส์ปลาเค็ม นี่ไซส์ปลาเค็มครับ ไซส์ปลาเค็มเดี๋ยวเก็บหมดครับ อยู่ครับ ใหญ่เลยครับตัวนี้ครับมีไซส์นะครับ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมโอ้ พอได้ครับ สี่ห้าขีดครับ หลุดพอดีครับเกือบไม่ได้ตัวครับ นี่ครับ เกือบไม่ได้ตัวครับ หลุดพอดี <laughs> ไปเก็บครับ ครับวันนี้ก็เดินทางมาสุดคลองแล้วนะครับ ก็ไม่แห้วนะครับวันนี้ครับ ได้ สามแต้มนะครับ ก็จะเอากลับไปทำ น้ำยาขนมจีนนะครับ ครับเดี๋ยว ยังไงก็ฝากนะครับนานานะครับทุกท่านนะครับ กดติดตามกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องตกปลาเล็กๆของเรานะครับสายวิ่งฟิชชิ่งนะครับได้ทำคลิปลงต่อไปครับ ครับ